ครับช่วงนี้ก็ กำลังเตรียมความพร้อมครับญาติธรรม ไหว้เพลพระครับผมมื้อนี้วันที่10ขึ้น8ค่ำครับ ญาติธรรมแม่ขาวเฮาก็มาจำวัดครับ รักษาศีลอุโบสถพี่น้องมื้อนี้ ประมาณนี้ครับนี่คือ เตรียมความพร้อม รอพระสงฆ์เพิ่นลงมา ฉันเพลครับ นี่คือบ้านสันแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา
เหลือ มีแรงแล้วมีแรงจะลง ยังได้ช่วยสักคน ช่วยสักคนมาตัด
ครับประมาณนี้พี่น้อง รถส่งกันรู้สิ่งก็มาส่งเรื่อยๆครับส่งของ ศาลาโรงครัวก็ยังบ่แล้วครับปรับปรุงใหม่พี่น้องมุงใหม่ ประมาณนี้ครับ วัดโพธารามบ้านสันแป้น ตำบลแวงหรือตำบลดอนเขียง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮาครับผม
โอ้ยเรื่องอันบ้านน้องสาวเนาะ
ตัว
โล เดี๋ยวจังเอาน้ำหลวงตาก็ได้ดอก บอก เดี๋ยวจัง เล็กน้อยเป็นสันหลายหลวง ตามัน จำตะนานแล้วก็แล้ว บ่ละ เน้นผลบ่ได้ว่าดอกผมนี่ละบ่ เอา โมทนาบุญ นำไม่ออก ผู้ อยู่ เบื้องหลังแห่งความสำเร็จสุแนวสุอันสุอย่าง มันนี่มันมาเฮ็ดได้ อหย่างในหอดของป่าเหมือนกัน เอาบุญมาต่อเอาบุญให้ทั้งไม่ใช่เจ๊ก ปากมาท่าน ได้ปลาเนื้ออ่อนมันมาเฮ็ด สงสัยว่าสิ เฮ็ดนั่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดอันนี้ก็ให้ว่าเฮ็ดเลิกกันเนาะตามหมู่แม่ตู้อยู่ บ่มีผู้นั่นมันบ่ได้นั่นก็เลยเพิ่นก็เลยพากันมันร่วมกันร่วมพลังกันมาเฮ็ด โมทนาบุญ นำผู้ให้มาโมทนาบุญนำผู้ มาเสียสละเวลา ทั้งกายทั้งใจมา ซอยกันเฮ็ดถวายเพลให้พระสงฆ์สามเณรแล้วก็ให้ แม่ขาวพ่อขาว ให้ผู้มี ศีลถือว่าเป็น ที่เพิ่นมาปฏิบัติก็ถือว่าดี บุญบ้านเฮาอาตมาจะบอกว่าอยากลงอีกเด้อแม่ตู้เด้อพยาบาลเข้ามาแล้วคุยกัน เอาวันที่26เนาะ ทอด27แท่นบ้าน พ่อปานของแท้อยู่ตัวบ้านนั้น อันนี้เฮาบ้านวัดกลาง
ครับครับวางสำหรับเพิ่นก็
23
ครับ
22ทอด23
23 24 24สันเขาครับ
อ๋อทอด24นะ
ครับ
ของเฮา26 27ห่างกันแน่จัง
ครับ หนีจากดอนเขียงจังหน่อยดอนเขียง
บอกเฮาห่างกันอยู่2มื้อ 3 มื้อ
ครับ ครับห่างกันซ้ำนั่นครับ ได้ตั้ง
บ่เป็นหยังบ่วิ่ง
ตัวได้อยู่
บ่เงินนั่นเกี่ยวเขาเขาสิออกให้รายละ 2,200 สืบมาอยู่
นี่ <laughs> สืบมาอยู่ โอ้
เหลือ 31 พฤศจิกา
ถ้าเส้นก็ได้ของหลวงพ่อ เส้นก็ได้ หลวงพ่อนี่ถ้าเขาดอได้ว่าแต่เงินเส้นไปก่อนได้บ่ได้ เส้นได้คือเก่า
31 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม
เอาโมทนาโมทนาบุญ ให้ผู้เป็นเจริญ ให้ผู้เจริญ เจริญในอายุนั่นน่ะ เจริญในอายุ เจริญในวรรณะ เจริญในสุขาพละ แล้วก็ให้เจริญด้วยโภคทรัพย์ ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ โดยกันทุกท่านทุกคน ขอให้เป็นผู้โชคดีต่อไปเด้อ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต วัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
เอา สาธุ โอ้
ครับ
ไหว้เลยเฮ็ดบ่
ครับ
ติ โอ้ ไหว้บ่
ถวายเพลพระ เพิ่นก็ พระสงฆ์ก็อนุโมทนาเรียบร้อยครับผม
กับอันแม่ครัวเพิ่นนะ
ฉลองศรัทธาให้เจ้าภาพเพิ่น
พี่มาพี่เอาหน่อย
มีเจ้าภาพลงมา
โอ้ยวางไข่แล้วคือมันสิบ่ได้มา
อาหารครับ มาจากสารคาม
ขันนี่บ่เนาะ คือจัง
<laughs> มาจากสารคามครับ
โอ้ คือบ่ได้ไปสับอันหน่อไม้ผู้ใด
คือญาติธรรมที่ลงมา
กินแต่ของเจ้าของ
ถือศีลจำวัดครับ
ฮะ <laughs> คือกินแต่ของเจ้าของ
คือสารวัตรเส้น
แม่นลอยไปเอาของแม่ซุ่มอยู่บ่
สารวัตรเซนติเมตร ดีเซล ขุมเหล็กครับประมาณนี้ครับ
เอา
ดีเซล ประมาณนี้ครับ
เนี่ย
มาลง
จักจั่นนี่เด้อ
ในไตรมาส 3 เดือน
มีบ่ทุกคนเนาะ
ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผม ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกครอบครัวมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ